คุณคิดอย่างไรกับคำว่า
ร้านยาแขวนป้าย
เชิญครับ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงณปภัช สุธัมนาถพงษ์นะคะ ผู้สมัครหมายเลข 46 ค่ะ จากทีมเภสัชก้าวหน้านะคะ ทีมเภสัชก้าวหน้าเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของการที่จะดูแลร้านยาแขวนป้ายไม่ให้แขวนป้ายนะคะ ก็คือเราจะทำให้คนแขวนป้ายทำได้น้อยลงด้วยการที่เราจะเอา process ต่างๆเนี่ยมาใส่อยู่ใน กระบวนการของการทำงานของเภสัชกรนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ AI มี นวัตกรรมมากมายนะคะ เราจับ AI มาใส่อยู่ใน process เนี่ย มันจะทำให้เรา detect ได้นะคะ ในเรื่องของการทำงานของเภสัชกร แต่ละขั้นตอนใครไปทำงานหรือว่าใครไม่ไปทำงานตรงนี้จะได้รู้จากตรงนี้ละค่ะ แต่ว่าเราจะต้องสร้างแพลตฟอร์มกลางขึ้นมานะคะ เราไม่ต้องมานั่ง check in check out แล้วค่ะ แต่ว่าเราจะรู้นะคะว่าใครที่สามารถที่จะทำงานหรือใครที่ไม่ได้ทำงานตรงนี้ค่ะ จริงๆ เรื่องของร้านยาแขวนป้ายเรารณรงค์กันมานานแล้วนะคะ น้องๆก็มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจกันมากมาย กับเรื่องของการที่เราจะไม่แขวนป้าย แต่ว่าบางทีก็อาจจะมีพลั้งพลาดบ้างที่น้องๆอาจจะต้องไปข้างนอกเนาะแต่ทีเนี้ยก็คืออยากจะฝากเอาไว้ค่ะกับเรื่องของการที่เราเนี่ยจะ ดูแลน้องๆให้ทำให้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ ด้วยการที่เราจะจับกระบวนการการทำงานเหล่านี้ละค่ะ เอามาจับคู่กันนะคะ เพื่อที่จะลดส่วนตรงนี้ลงค่ะ นโยบายของเภสัชก้าวหน้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของร้านยาแขวนป้ายค่ะ ยังไงขอฝากนโยบายเอาไว้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ติดตามได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ
คุณคิดอย่างไรกับคำว่า
ความร่วมมือ
เริ่มได้ครับ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงณปภัช สุธัมนาถพงษ์นะคะ จากทีมเภสัชก้าวหน้าค่ะ หมายเลข 46 นะคะ เลือกหมายเลข 43 ถึง 49 7 หมายเลขสุดท้ายนะคะสำหรับเรื่องของความร่วมมือค่ะ จริงๆ เป็นคำที่สำคัญมากนะคะ ในเรื่องของวิชาชีพเภสัชกรค่ะ ในเรื่องของความสามัคคีนะคะ ที่เราควรจะสามัคคีจับมือกันนะคะ ในการทำงานวิชาชีพให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเราได้ก้าวเข้ามามีบทบาทกับประชาชนมากพอสมควรแล้วนะคะ เราขับเคลื่อนมาถึงขนาดนี้แล้ว ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนค่ะจับมือกันนะคะ ลดความขัดแย้งในวิชาชีพ อะไรที่เห็นไม่ตรงกันก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ร่วมมือกันค่ะทำให้วิชาชีพของเราเป็นที่รู้จักทำผลงานให้มันชัดเจนนะคะ ในสายตาประชาชน สิ่งที่เราอยากเห็นในวันข้างหน้าเกี่ยวกับวิชาชีพของเราจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ กับคำว่าความร่วมมือค่ะ เลือกเภสัชก้าวหน้านะคะ ใครสนใจนโยบายตามอ่านได้นะคะ กับทีมเภสัชก้าวหน้า หมายเลข 43 ถึงหมายเลข 49 7 เบอร์สุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ